วันนี้นะครับ มาอยู่ที่ วันชัยฟาร์มนะครับควายงามเมืองปราจีนนะครับอยู่กับพี่หนิงนะครับพี่หนิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่ะวันนี้ มีโอกาสเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับพาพี่น้องนะครับมาดูผลงานการพัฒนาควายของเสี่ยหนิงนะครับวันชัยฟาร์มนะครับอยากให้พี่น้องดู แนวทางการพัฒนาของควายที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับพี่หนิงครับน้องตัวที่อยู่ข้างหน้าเรานี้มีชื่อว่าอะไรครับผม
อ่าอันนี้แสงดาวครับ
แสงดาวเนาะ
ครับ
แสงดาวเป็นลูกของใครครับ
ลูกของดาวซีพีครับ
ลูกของดาวซีพีกับ
กับแม่น้ำตาลครับ
แม่น้ำตาล
ครับ
แม่น้ำตาลก็ถือว่าเป็น ตัวชูโรงนะ
ครับผม
เบอร์หนึ่งของวันชัยฟาร์มนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นการพัฒนาที่ถือว่า ลงตัวนะครับ เห็นหุ่นที่แรกโอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดมากนะครับดูลำตัวดูท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นยังไง จุดเด่นตามสายตาของเจ้าของควาย
ก็จะสูงสูงยาวๆครับได้สูงได้ยาวครับ
ครับ
หนา
หนาด้วยเนาะ
ครับจะสูงครับตัวนี้
ท้ายเป็นยังไงท้าย
ท้ายดีมากเลยครับ
ตัวนี้เนาะ
ครับ ท้ายสวยหางยาวครับ
ท้ายโค้งสวยหางยาว
ครับ สีผิวก็สวยอยู่นะครับ
ตัวนี้อายุกี่เดือนแล้วตัวนี้
สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือน
ครับ
โอ้โหสิบสี่เดือน จุดเด่น
สูง เกือบเกือบร้อยสี่สิบอะครับ
โอ้ร้อยสี่สิบแล้วเหรอ
เกือบครับ
โอ้ แค่สิบสี่เดือนนะ
ครับสิบสี่เดือน
ตัวนี้ ต้องบอกว่า ลำตัวดี
ครับ
ท้ายดีนะครับ
แข้งขายาวๆครับ
ท้ายเนี่ยอย่างกับแม่ อย่างกับแม่เลยเนาะ
ครับ
ท้ายนี่เหมือนน้ำตาลเลยตัวนี้
เหมือนน้ำตาลเลยครับ
ท้ายสวยมากนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็น ควายแม่พันธุ์ในอนาคตเลย
ใช่ครับ
แต่ใช้เป็นตัวต่อยอด
ครับ
นะครับ
ไว้ทำรุ่นใหม่ครับ
ไว้ทำพัฒนาเป็นแม่พันธุ์เจนใหม่รุ่นใหม่
ครับ ใช่ครับ
อืม โอ้สวยตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้คงอยู่ด้วยกันยาวเนาะ
ครับผม
<laughs> เพราะว่าควายโดยส่วนใหญ่นะฮะที่ จะเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นี่ก็ก็ถูกแบ่งออกไปเรื่อยนะครับ จนจนแบบว่าไม่ไม่เหลือควายที่จะใช้ในการพัฒนาต่อยอดนะครับสำหรับที่นี่นะ นะครับ อันนี้ก็เป็น
น่าจะน่าจะเป็น น่าจะเป็นตัวหนึ่งอะครับ ที่ที่ใหญ่
อันนี้
น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งอะครับ
อันนี้มองมองเนี่ยมองอนาคตแล้วคือใหญ่แน่นอนใช่ไหม
ครับผม มองดูว่าใหญ่แน่ครับ เดินดีๆยืนดีๆลูก ยืนให้สวยลูก ยืนให้สวยลูกยืนให้สวย
ใหม่ๆเลยเนาะยังไม่เป็นเชือกเป็นอะไรเนาะ
ยังไม่เป็นเลยครับเพิ่งสนตะพายได้ไม่นาน
ดูครับดูหน้าตานะครับ หน้าตา
หน้าตาดีนะครับ ดูหน้า
ลูกดาวนี่ ให้ลูกลำตัวดีเนาะ
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย
สูง
ลำตัวดีมากเลย
ครับ ดาวจะสูงสูงยาวๆครับ
ดู
พอดี
ดูท้ายดูแข้งขา
กีบดี กีบสวยนะครับ
ตัวนี้น้องแสงดาวนะครับในอนาคตนี่คือจะใช้เอาไปลงสนามเลยเนาะ
ครับ จะไปลงสนามด้วยแล้วก็จะไว้ทำแม่พันธุ์ครับ
แม่พันธุ์ด้วย เอาตัวนี้จะเอาไปทำเนื้อตัวที่ไหนนะที่ชลบุรี
ที่กับหมอครับหมอตุ๋ยครับ
พี่ตุ๋ยเนาะ
ครับ
ทำเนื้อทำตัวรอลงสนามนะครับตัวนี้ถ้าพูดถึงควายใหญ่ควายยักษ์เนี่ยก็ ตอนนี้เริ่มมีให้เห็นเยอะนะครับสำหรับ ข้อของพี่หนิงนะครับถือว่า เป็นควายที่ ถูกพัฒนา โดยใช้เจ้าอีทเป็นตัวปรับนะครับ โครงสร้างปรับเรื่องของ น้ำนมเนาะพี่เนาะ
ครับ
น้ำนมอีทเนี่ยจะเป็น ควาย สายพันธุ์อิตาลี เมดิเตอร์เรเนียนนะครับเป็นควายนม เบอร์หนึ่งของอิตาลีนะครับที่เขาใช้ผลิตชีสนะครับในการบริโภคของคนภายในประเทศแล้วก็ส่งออกนะครับ วันนี้เอาของสวยๆงามๆมาให้ดูนะครับ สำหรับน้องแสงดาวนะครับ ลูกเจ้า ดาวซีพีกับแม่น้ำตาลนะครับตัวนี้รับรองรับประกัน ใหญ่แน่นอนนะครับ
ครับ
ครับดูหน้าตานะครับโอ้โหนะ ตัวนี้เป็นไงพัฒนาออกมาแบบนี้ รู้สึกพอใจไหม
ก็ ก็พอใจนะครับ ก็ ก็ ก็พัฒนาครับได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วครับ หน้าตาดีครับ
ทางเขา เปิดกว้างออกดีเนาะ
ครับออกเขา
เออ
ครับ แข้งขาดี
แข้งขาดีเหลี่ยมตัวดีนะตัวนี้
ครับเหลี่ยมตัวดีครับ
เวลายืนยืนเก็บกระดูกดีเนาะ
ครับ
ไม่เห็นกระดูกโผล่ไม่เห็นอะไรเลยตัวนี้ ใช้ได้ครับใช้ได้
ตูดดีหางดีครับ
ตอนนี้ก็พยายามฝึกอยู่นะฮะ <laughs> สนตะพายได้ไม่นานนะครับสำหรับแสงดาวนะครับอันนี้ดูท้ายนะครับ เมื่อกี้เราดูช่วงด้านข้างแล้วรูปทรงท้ายสวยมากนะครับอันนี้คือด้านหลังของเขานะครับ นี่ช่วงท้ายนะ สุดยอดครับตัวนี้ผมเห็นผมยังชอบเลยนะตั้งแต่เข้ามาดูนะครับ
ตูดดีครับหางดี
ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาจะใจอ่อนหรือเปล่านะฮะ <laughs> จะขอแบ่งไปเลี้ยง <laughs> ท้ายสวยนะครับ
ท้ายสวยครับ
นะพี่น้องที่สนใจนะครับอยากเข้ามาดูอยากเข้ามาชมก็เข้ามาดูได้นะครับ ผลงานการพัฒนาที่หลากหลายนะครับของ พี่หนิงนะครับวันชัยฟาร์มนะครับ มีทั้งลูกเจ้าอีทลูกเจ้าตั้งนะครับแล้วก็ลูกพ่อพันธุ์ สายอื่นๆนะครับที่ใช้พัฒนากับแม่พันธุ์ที่มีอยู่นะครับ